แม่งปลุกให้ตื่นมาทำงานแม่งวิ่งหยิบมีด มา
ดีไม่ดีวิ่งหัวชนกำแพงตาย
อุ้ยเหี้ย อืม หล่นไหลน่ากิน
จะบอกกูเหม็นเลย
นะ เบียร์ หล่นน้ำตรงเนี้ย นี่
ไม่ใช่ทำหมดเหรอ
ไอ้เบรกมันวางไว้เมื่อกี้เนี่ย น้ำบ้องบอกไม่รู้น่ะโอ้ใช่ด้วย น้ำบ้อง
แต่น้ำแข็งอ่ะ
ดีไม่เห็นใครเล่นเลย
กูขยับไม่มีเสียงอะนะ
เออ
แตงโมไง
เอาดิหยิบดิ
เออ
มือกูเลอะเนี่ยมึงดูสนิมดู
แก้วไหน
กูก็ได้มากู
มึงก็ล้วงไปดิ
เออกูรู้ให้มามา
มึงล้วงไปเลยเออมึงกินคนเดียว แม่
ครับ เบ็ดมือไปเกาให้บ้าง
เออเออเอาคืนไปคืนไปเอ้ยเอ้ย ว่าแอลต้อง
ไอ้เตยหยิบไปแล้ว
อยู่แล้วเฮียยังไม่ได้หยิบเลย เบสบอกเหลืออยู่สี่คนสุดท้ายแล้วเก็บไว้กูดูดตอนมืดเลย
กูจับแล้ว
อืม กูอัดปลายไว้ไง เคาะเมื่อกี้เนี่ยมันแน่นหน่อย ว่าแอลต้องมาเอาเนี่ยแน่
อืมไอ้เบ็ดไอ้เหี้ย
เอ็นมา
หนาว
เฮ้ย ทำไมทำไมใส่หนาว หนาวอ่ะ
ไอ้อะ
หุ้ย
ไอ้เบ็ด
ผีกับหลุด
คนผีเข้าโดนน้ำเย็นไปช้าไอ้เหี้ย้
โอ
ยังไงก็หลุดอะผีอะ
นี่ ตอนกูบวชใหม่ๆกูเอาน้ำเย็นมาเล่นเลย แต่อาบน้ำช้าดึกๆอ่ะแม่งหนาวเอาน้ำเย็นจากตู้กระติกที่มันเป็นน้ำเย็นอยู่แล้ว สาด <laughs> สาดลงมาจากห้อง โอ้โห
แล้วตอนบวชตอนตอนโกนหัวเขาสาดน้ำเลยไหม
เล่น
น้ำแข็งเลยเหรอ โอ้ บวชก่อนหรือเกณฑ์ทหารก่อนดีวะ
มาไปที่หมายเกณฑ์ไม่เฉย
ให้กูจะบวชก่อนหรือเกณฑ์ทหารก่อนดี
อืม
ออกมา
ถูกแล้ว
ออกมาก็ต้องบวชพรรษานี่
เกือบห้าเดือนแล้ว
อืม
เอาตีไปเข้าพรรษาสามเดือนแล้วอะ
เกณฑ์ทหาร เกณฑ์ทหารสองปีบวกห้าเดือนประมาณ สามปีอ่ะตีประมาณสามปี เกณฑ์ทหารด้วยบวชด้วย แต่มันอยู่ที่เราด้วยไม่เหรอว่าจะบวชกี่วันก็ได้เนี่ย
เอาพรรษาไปเลยดีกว่า
พรรษาหนึ่งมันสามเดือนใช่ไหมล่ะ
บุญใหญ่ แต่มันต้องห้ามตัวเองให้ได้นะ
ดูดบุหรี่ได้แต่ห้ามมึนเมาห้าม
ใช่ แล้วก็มันมีพวกแบบว่าคำหยาบอะไรเงี้ย ต้องให้เรียกท่านครับท่าน เจอหน้ากันเงี้ยท่านเงี้ยท่านพี่เงี้ย
กูบอกเลยหน้ากูเทา เฮ้ยดูด้วยดิ ไม่แอบแซบกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
หน้าของแรก ออกจากใจ
ก็ตกลงมึงไม่เกณฑ์ใช่ไหม
เกลียดแน่ไหนขากูดุ
จะให้เตอไปด้วยอีก
เฮ้ย เฮ้ย บ้าบอ
ไปยาวเลยเราแต่ บวชประมาณกี่เดือนเจ็ดเดือนนะห้าเดือน
สามเดือนเข้าพรรษา
เดี๋ยวก็ต้องบวชอีกสองเดือน
นี่อยู่ประมาณสองเดือน
มันก็ต้องอยู่อีกสองเดือนใช่ไหมพรรษาแล้ว
มันก็ดูเลิกดูอ่ะก็มันติดเป็น ก็มึง มึงจะเลิกดีหรือเปล่าแบบนั้นนะ ต้องดูวันเกิด
เงาเทาแล้ว
อ๋อศึกตอนวันเกิดอะนะ
หุ้ย
นะ
อือ
เกณฑ์ทหารสอง สองปี
ดูที่หมายเกณฑ์ก่อน
เฮ้ยดูได้
สองปี
เข้าวะ ปุ่มกดแม่งโคตรลับเลยเฮีย เอ๊ะสิบแปดแล้วโคตรไวเลย
เฮ้ยผีมา เฮ้ยกระดูกอยู่อยู่
แล้วดูรีนอยู่
ไอแอลอย่าเข้ามา
แล้วเอากันเร็ว
ไอเอลอย่าเข้ามา
น้องแอลเฉย เออแป้งแอลหอมแป้งเด็ก
เอามาจะเต้นทำไมเต้ย
นู่นน้องน้องอยู่นู่น
เอาบุหรี่มาให้กูเถอะมา
แอลน้อง
เต้ยเอาบุหรี่มาให้กูมา
แอล แอลพี่แฝดเอาน้องหมีไว้นู่น
พี่มันจะเป็นคนไว้
พี่มันไปวางไว้เฉย เดี๋ยวตบยุงนะพี่พอดีโอ้ตบหัวด้วยเหรอ <laughs> ตบหลังอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
เฮ้ย อย่าทิ้ง
อย่ายุ่ง
พี่เก็บกองก่อน
เอาน้องหมี เอาน้องหมี
อ่าเดี๋ยวหล่นลงไป
ไก่ขนหลุด ไก่ขนหลุดไว้ ใครเลี้ยงไก่ขนหลุดวะ
เห็นโกนผมนะว้ายแอลขนลุก เหม็นน้ำแข็ง
เต้ยหันพัดลมมานี้ดิเต้ย
หายไปไหนน้ำแข็ง น้ำแข็งหายไปไหน
ควันขึ้นหานกพ่อเต้ย เต้ยหันพัดลมไปดิเต้ย
ก็หันอยู่นี่ไง
ควันมันยังลอยมาเลย
แย่บอกไม่ได้นอนเป็นสุขเลย
มีแค่ตัดเล็บปะ
กูยังหาไม่เจอกูจะตัดเล็บน่ะ
หายหมดเลย
นี่แบบที่ตัวเนี้ย
หายหมดเลยปู่
มีไหม
ไม่มีอ่ะ
โอ้เล็บฉีกเนี่ย
มีเดี๋ยวหยิบให้
เล็บฉีก
หืม โคตรสุดยอดเลยรักโคตรสวยเลยเนี่ย
แพ้ไหมพ่อ
แต่